นิทานบันเทิงธรรม เรื่อง สุนัขผู้กล้าหาญ บริเวณป่าช้าใหญ่ ซึ่งอยู่ชานเมืองพาราณสีแคว้นกาสี มีสุนัขหลายร้อยตัว มาอาศัยอยู่รวมกัน โดยมีพญาสุนัขตัวหนึ่งเป็นหัวหน้า ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพญาสุนัข เป็นหัวหน้าของสุนัขเหล่านั้น มีหน้าที่คอยดูแลความเป็นอยู่และทุกสุข คราวใดที่เกิดภัย ก็จะเข้าช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองให้สุนัขเหล่านั้นพ้นภัย วันหนึ่ง พระราชาทรงนั่งรถม้าเสด็จไปประพาสพระอุทยาน ทรงพระเกษมสำราญอยู่ในพระอุทยานนั้นตลอดทั้งวัน และเสด็จกลับเข้าเมืองเมื่อเวลาพลบค่ำ รถม้าคันที่พระราชาประทับนั่งไปนั้น ตกแต่งสวยงาม ตัวรถ หุ้มด้วยหนังสัตว์ทั้งคัน แม้แต่เชือกและเครื่องรัดต่างๆก็ทำด้วยหนังสัตว์ ดังนั้นเมื่อเสร็จภารกิจแล้ว ตามปกติ เจ้าหน้าที่จะเก็บหนังหุ้มรถ เชือกและเครื่องรัดต่างๆแยกไว้ต่างหากจากตัวรถ เพื่อกันคนขโมย หรือกันสุนัขมากัดกิน แต่วันนั้น เนื่องจากกลับมาถึงเวลาพลบค่ำ เจ้าหน้าที่จึงจอดรถไว้ที่หน้าพระลาน โดยยังไม่ได้เก็บหนังหุ้มรถเชือกและเครื่องรัดต่างๆเหมือนอย่างที่เคยทำ พอตกกลางคืน เกิดฝนตกหนัก หนังหุ้มรถเชือกและเครื่องรัดทั้งหมดเปียกชุ่ม สุนัขหลวงได้กลิ่น จึงลงมาจากปราสาท กัดกินหนังเชือกและเครื่องรัดจนหมดสิ้น รุ่งเช้า พวกเจ้าหน้าที่ดูแลรถมาตรวจดู ต่างก็ตกใจ จึงรีบไปกราบทูลพระราชา
ขอขอขอเดชะ
มีอะไร
เมื่อคืนนี้ตอนฝนตก พวกสุนัขจรจัดมันเข้ามาทางท่อน้ำ แล้วก็มา กัดกินหนังหุ้มรถเชือกแล้วก็เครื่องรัดจนหมดเลยพระเจ้าค่ะ
หา จริงๆเลยนะ ไอ้สุนัขจรจัด ทำลายของข้าได้เหรอ นับแต่นี้ไปนะ ถ้าพวกเจ้าพบเห็นหมาจรจัดที่ไหนแล้วก็ ฆ่ามันทิ้งให้หมด
พระเจ้าค่ะ
นับแต่นั้นมา สุนัขนอกพระราชวัง ต่างเดือดร้อนกันทั่ว เพราะเมื่อพวกเจ้าหน้าที่มาพบเห็นเข้า ก็จะถูกเหมาว่าเป็นสุนัขจรจัด และถูกฆ่าทิ้งหมด สุนัขเหล่านั้น เมื่อไม่ทราบว่าจะช่วยตัวเองได้อย่างไร จึงพากันไปหลบอยู่ในป่าช้า รวมกับบริวารของพญาสุนัข พญาสุนัขเห็นพวกสุนัขมาอยู่รวมกันมากกว่าแต่ก่อน เริ่มรู้สึกผิดปกติ วันหนึ่ง ได้โอกาส จึงเข้าไปถามถึงสาเหตุ มีเรื่องอะไรเหรอ ทำไมพวกเจ้าจึงมาอยู่รวมกันที่นี่มากผิดปกติ
หัวหน้า มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่พวกเรา
เหตุร้ายเรื่องอะไร
ตอนนี้พวกเราถูกพระราชาสั่งให้ฆ่าตายกันเป็นเบือเลย
ฮะเพราะอะไรเหรอ
เพราะว่าพระองค์ทรงโกรธหาว่าพวกเรา ซึ่งเป็นหมานอกพระราชวังเข้าไปกัดกินหนังหุ้มรถเชือกแล้วก็เครื่องรัดถึงในพระราชวัง
ใช่ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ละหัวหน้า พวกเรากลัวจะถูกฆ่าตายเหมือนเพื่อนๆน่ะ ก็เลยพากันมาหลบอยู่กับท่านนะ
ใช่แล้ว
อืม เป็นไปได้เหรอ ที่พวกสุนัขข้างนอกจะเข้าไปกัดกินหนังหุ้มรถเชือกและเครื่องรัดถึงในพระราชวังหลวง พระราชวังเป็นสถานที่ที่มีการอารักขาอย่างแข็งแรงนี่นะ โอกาสที่พวกสุนัขข้างนอกอย่างเราจะเข้าไปได้นั้น มันไม่มีเลยนี่ ฉะนั้นข้าคิดว่า เป็นไปไม่ได้นะที่พวกสุนัขข้างนอกอย่างพวกเราเนี่ยจะเข้าไปกัดกินอะไรอย่างที่ถูกกล่าวหากัน
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นสุนัขพวกไหนล่ะที่จะเข้าไปกัดกินน่ะ
อืม ข้าว่า มันน่าจะเป็นสุนัขในพระราชวังนั่นเอง ข้าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นแล้ว พวกที่ทำความผิดกลับปลอดภัย แต่พวกที่ไม่ได้ทำความผิดนี่กลับถูกฆ่าตาย เราควรจะเป็นผู้เปิดเผยความจริงในเรื่องนี้ เอาละพวกเจ้าไม่ต้องหวาดกลัวเลย ขอให้ทุกตัว อยู่รวมกันที่นี่จนกว่าข้าจะกลับมา
ครับท่าน
ข้าจะไปเฝ้าพระราชา พญาสุนัขเป็นสุนัขแสนรู้ ก่อนออกเดินทาง ได้ตั้งจิตแผ่เมตตาไปยังพระราชา ข้าราชบริพารและชาวเมืองทั่วไป รวมทั้งขอให้ทุกคนเมตตาตนและพวกสุนัขบริวาร ผลปรากฏว่าการตั้งจิตแผ่เมตตาของพญาสุนัขได้ผล ตลอดทางที่ผ่านไปนั้น แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีใครมาทำอันตรายหรือขัดขวางจนเขาสามารถเข้าไปเฝ้าพระราชาได้สำเร็จ ขอเดชะ ฝ่าบาทรับสั่งให้ฆ่าสุนัขหรือพระเจ้าค่ะ ใช่ เราสั่งให้ฆ่าเอง สุนัขพวกนั้นมีความผิดอะไรไม่ทราบพระเจ้าค่ะ มันกัดหนังหุ้มรถเชือกและเครื่องรัดที่รถเราเสียหาย พระองค์ทราบแน่แล้วหรือว่า สุนัขพวกนั้นเป็นผู้กัดกินพระเจ้าค่ะ ข้ายังไม่รู้แน่หรอก แต่ก็เชื่อนะว่าจะต้องเป็นเช่นนั้น การที่พระองค์ยังไม่รู้แน่ และรับสั่งให้ฆ่านั้นน่ะ นับว่าไม่ยุติธรรมเลยนะพระเจ้าค่ะ ที่เราสั่งให้ฆ่าก็เพราะเจ็บใจ ที่พวกสุนัขมันมากัดกินหนังหุ้มรถของเรา พระองค์สั่งฆ่าสุนัขทุกตัว หรือว่ายกเว้นสุนัขบางพวกกันแน่พระเจ้าค่ะ เราไม่ได้สั่งให้ฆ่าทุกตัวหรอก สุนัขที่อยู่ในวังเราไม่ได้สั่งให้ฆ่า ขอเดชะ พระองค์ทรงลำเอียง พระองค์สั่งให้ฆ่าเฉพาะพวกสุนัขที่พระองค์ไม่โปรด ไว้ชีวิตแก่พวกสุนัขที่พระองค์โปรด ทั้งทั้งที่พวกสุนัขทั้งหมดนั้น มีโอกาสทำผิดได้เหมือนเหมือนกันพระเจ้าค่ะ หืม จะหมายความว่ายังไง ขอเดชะ พระราชาลำเอียงย่อมไม่เหมาะ พระราชาที่ดีต้องทำตัวให้เหมือนคันชั่ง เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ควรจะสืบหาสาเหตุความจริงซะก่อนจึงค่อยสั่งลงโทษจริงไหมพระเจ้าค่ะ อืม ว่าต่อไป พวกสุนัขที่เกิดและเติบโตในราชตระกูล มีร่างกายแข็งแรงและผิวพรรณสวยงาม ทำผิดกลับไม่ถูกฆ่า แต่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ทำผิดกลับถูกฆ่า การฆ่าแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม เพราะเป็นการฆ่าผู้ที่อ่อนแอกว่าพระเจ้าค่ะ เอาละ เจ้าแสนรู้ แล้วเจ้ารู้หรือว่าสุนัขพวกไหนที่มันกัดกินหนังหุ้มรถเชือกและเครื่องรัดรถของเราเหรอ หม่อมฉันทราบพระเจ้าค่ะ บอกมาสิพวกไหน พวกสุนัขที่พระองค์เลี้ยงไว้ในพระราชวังนั่นล่ะพระเจ้าค่ะ แล้วจะมีหลักฐานเหรอ มีพระเจ้าค่ะ ขอเดชะ หากพระองค์ต้องการหลักฐาน ก็ได้โปรดสั่งต้อนพวกสุนัขหลวง มาในที่เดียวกันเถิดพระเจ้าค่ะ และได้โปรดหาหญ้าคาและน้ำเปรียงมาโขลกคลุกกันคั้นเอาน้ำกรอกปากสุนัขพวกนั้น พอน้ำยาตกถึงท้อง สุนัขพวกนั้นก็จะสำรอกของที่กินเข้าไปพระเจ้าค่ะ ได้ เราจะทำตามที่เจ้าแนะนำ พระราชา ทำตามที่พญาสุนัขแนะนำหลังจากสุนัขหลวงพวกนั้น ถูกกรอกปากด้วยน้ำเปรียงและหญ้าคา เมื่อน้ำยาตกถึงท้องเท่านั้น สุนัขพวกนั้นก็สำรอกออกมาพร้อมกับชิ้นหนังที่กินเข้าไป พระราชาทรงยอมจำนนต่อหลักฐาน และยอมรับผิด พญาสุนัข จึงทูลขอให้พระราชทานอภัย แก่สุนัขทั้งหมด รวมทั้งทูลขอให้ไว้ชีวิตแก่สัตว์ทุกประเภท พระราชาทรงรับคำ และเพื่อเป็นการตอบแทนความดีแก่พญาสุนัข พระราชาจึงรับสั่งให้พระราชทานอาหารแก่เขา และบรรดาสุนัขทั้งหมด ทั้งในและนอกพระราชวังตลอดรัชกาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้นำต้องตั้งอยู่ในความยุติธรรมการลงโทษโดยที่ยังมิทันได้สืบสวนหาความผิดนั้น ไม่ถูกต้อง อย่างพระราชาสั่งให้ลงโทษพวกสุนัขโดยไม่สอบสวนฉะนั้น